ตวังอันว่าท่านกเถหิจงบอกปวัตติงซึ่งความเป็นไปทั่ว เศรษฐีเคเหในเรือนของเศรษฐี เอตสมิงนั่น เมแก่ดิฉันตาวกรอิติดังนี้ โสปริโสอันว่าบุรุษนั้นอาหะกล่าวแล้วว่า อัมมะแนะแม่เคหังอันว่าเรือน อวัทรมานังปฏิล้มแล้วท่วมทับอยู่ รวบแปลนะครับเพื่อเนื้อความชเนซึ่งชนทั้งหลายตโยปิแม้สามอิติคือ เศรษฐิงจาซึ่งเศรษฐีด้วยเศรษฐีภริยังจาซึ่งภรรยาของเศรษฐีด้วยเศรษฐีปุตตังจาซึ่งบุตรของเศรษฐีด้วย รติง ในกลางคืนอชะในวันนี้ ชนาอันว่าชนทั้งหลายตโยสามเตเหล่านั้นชายันติไม่อยู่เอกจิตกายะ บนเชิงตะกอนเดียวกัน อมะแนะแม่ ทูโมอันว่าควันเอโสเอสะนั่นปัญญายติปรากฏอยู่ อิติดังนี้ สาปตาจาราอันว่านางปตาจารานั้นณสัญชานันติไม่รู้ผอมอยู่ อาตนาดิวัฏวัถังซึ่งผ้าอันอันตนนุ่งแล้ว ปตมานังอันตกไปอยู่คเนในขณะตัสมิงนั้น ปตวาถึงแล้วอุมติกาภาวังซึ่งความเป็นแห่งหญิงบ้า ยถาทิตาวะผู้ยืนแล้วอย่างไรเทียว โรทันตีร้องไห้อยู่ปริเทวันตีคร่ำครวญอยู่ วิลปันตีบ่นเผออยู่ว่า ปุตตาอันว่าบุตรทั้งหลายอุโภทั้งสองกาลกตาเป็นผู้มีกาละอันกระทำแล้วโหนติย่อมเป็น ปฏิอันว่าผัวไมหังของเรามะโตตายแล้วปันเถ ในหนทาง มาตาจาอันว่ามารดาด้วยปิตาจาอันว่าบิดาด้วยภาตาจาอันว่าพี่ชายด้วยชเนหีอันชนทั้งหลาย ไทหเรเผาอยู่เอกจิตกรรมหี บนเชิงตะกอนเดียวกันอิติดังนี้ ปริพมิ หมุนไปรอบแล้ว มนุษสาอันว่ามนุษย์ทั้งหลายทิสวาเห็นแล้วตังปตาจารัง ซึ่งนางปตาจารานั้น วัตวากล่าวแล้วว่า อุมมติกา อันว่าหญิงบ้าอุมมติกาอันว่าหญิงบ้าอิติดังนี้ขเหตวาถือเอาแล้วกัจจวรังซึ่งอยากเยื่อขเหตวาถือเอาแล้วปังสุงซึ่งดินร่วน โอกิรันตา โปรยลงอยู่มัทเกบนกระหม่อม ปหรันติย่อมขว้าง เลทูหิ ด้วยก้อนดินทั้งหลาย สัทธาอันว่าพระศาสดานิสิทิตวาประทับนั่งแล้วจตุปริสมัชเชในท่ามกลางแห่งบริษัทสี เชตวนะมหาวิหาเร ในมหาวิหารชื่อว่าเชตวัน เทเสนโตทรงแสดงอยู่ธัมมังซึ่งธรรม อัทสะได้ทรงเห็นแล้วตังปจารัง ตังปจารัง ซึ่งนางปตาจารานั้น อาคัจฉมานังผู้มาอยู่ ปุริตะปารมิงผู้มีบารมีอันให้เต็มแล้ว กัปปะสตะสาสัง สิ้นแสนแห่งกัป อภินีหาระสัมปันนัง ผู้ถึงพร้อมแล้วด้วยอภินิหาร สัทธาอันว่าพระศาสดา ทิสวาทรงเห็นแล้ว ตังเศรษฐีทิตรังซึ่งธิดาของเศรษฐีนั้น ปฏิตัปปัฏนังผู้มีความปรารถนาอันตั้งไว้แล้วเอวังอย่างนี้ อภินีหารสัมปันนังผู้ถึงพร้อมแล้วด้วยอภินิหาร อาคฉันติงผู้มาอยู่ทุระโตวะแต่ที่ไกลเทียว จินเตตวาทรงดำริแล้วว่า อัญโยปุคโลอันว่าบุคคลอื่นทเปตวาเว้นมังซึ่งเรา สมโถนามะ ชื่อว่าผู้สามารถ อิมิสาอิทิยา อวัสโยภวิตุง เพื่ออันเป็นที่อาศัย ของหญิงนี้ เป็น นัตถิย่อมไม่มีอิติดังนี้ ปตาจาราอันว่านางปตาจารา วิหาราภิมุขี เป็นหญิงมีหน้าเฉพาะต่อวิหาร หุตวาเป็น อาคชติย่อมมา ยะถาโดยประการใด อากาสิได้ทรงกระทำแล้ว ตังปตาจารัง ซึ่งนางปตาจารานั้น เอวัง โดยประการนั้น ปริสาอันว่าบริษัทที่สวายเห็นแล้ว ตังเศรษฐิทีตรัง ซึ่งธิดาของเศรษฐีนั้น อาหะกล่าวแล้วว่า ตุมเหอันว่าท่านทั้งหลาย มาททิฏฐะ อย่าให้แล้ว อาคัตตุง อาคันตุง เพื่ออันมาอิโตข้างนี้ อุมติกายะ แก่หญิงบ้า อิมิสาวะ หนีเทียว อิติดังนี้ สัทธาอันว่าพระศาสดา วัตวาตรัสแล้วว่า ตุมเหอันว่าท่านทั้งหลาย อเปทะจงหลีกไป ตุมเหอันว่าท่านทั้งหลาย มา นิวารยิทะ อย่าห้ามแล้ว นางปตาจารัง ซึ่งนางปตาจารานั้น อิติดังนี้ อาหะตรัสแล้วว่า ภคินิดูก่อนน้องหญิง ตวังอวเธอ ปฏิลภะจงกลับได้สติง ซึ่งสติ อิติดังนี้ ตัสสาปตาจารายะ อวิทูรัฐานัง อาคตกาเล ในการแห่งนางปตาจารานั้น มาแล้ว สู่ที่ไม่ไกล สาปตาจาราอันว่านางปตาจารานั้น ปฏิลภิกลับได้แล้ว สติง ซึ่งสติ พุทธานุภาเวนะ ด้วยอนุภาพของพระพุทธเจ้า ตังคณังเอวะ ในขณะนั้นเทียว กาเล ในการตัสมิงนั้น สาปตาจารา อันว่านางปตาจารานั้น สัลลักเขตวากำหนดแล้ว อัตนา นิวัฏวัฏถัสสะ ปฏิตะภาวัง ซึ่งความที่แห่งผ้า อันตน นุ่งแล้ว ตกไปแล้ว นิวัฏะแปลว่านุ่งแล้วนะครับ วัฏะแปลว่าผ้านะครับ ปฏิตะแปลว่าตกไป หิโรตตปัง ยังหิริและโอตตปะ ปัจจุปัฏฐาเปตวา ให้เข้าไปตั้งไว้เฉพาะแล้ว นิสีทินั่งแล้ว อุกุติกัง กโยง อาถะครั้งนั้น ปุริโสอันว่าบุรุษ เอโก คนหนึ่ง ขีปิ โยนไปแล้ว อุตรสาตกัง ซึ่งผ้าสบายเฉียง อาสาปตาจารายะ แก่นางปตาจารานั้น สาปตาจาราอันว่านางปตาจารานั้นนิวาเสตวานุ่งแล้ว ตังอุตรสตกัง ซึ่งผ้าสบายเฉียงนั้น อุปสังกมิตวาเข้าไฟเข้าไปเฝ้าแล้วสัทธารังซึ่งพระศาสดาวันทิตวาถวายบังคมแล้วปัญจปฏิทิเตนะด้วยอันตั้งไว้เฉพาะแห่งองค์ห้าปาเทสุใกล้พระบาททั้งหลายสุวรรณวเนสุมีวนะเพียงดังวนะแห่งทอง อาหากราบทูลแล้วว่าพันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญตุมเห็นว่าพระองค์ทั้งหลายอวัสโย เป็นที่อาศัยเมของหม่อมฉันโหถะจงเป็นเถิด หิเพราะว่า เสโนอันว่าเหยี่ยวคันหีจับแล้วปุตตังซึ่งบุตรเอกังคนหนึ่งเมของหม่อมฉัน ปุตโตอันว่าบุตรเมของหม่อมฉันเอโกคนหนึ่ง อุทะเกนะอันน้ำวนโหพัดไปแล้ว ปฏิอันว่าผัวมะโตตายแล้วปันเถในหนทาง มาตาปิตโรจะเอวะอันว่ามารดาและบิดาทั้งหลายด้วยนั่นเทียวพาตาจาอันว่าพี่ชายด้วย เคเหนะอันเรือนอวัฏตาท่วมทับแล้วชายันติไม่อยู่เอกจิตกายะบนเชิงตะกอนเดียวกัน อิติดังนี้ สัทธาอันว่าพระศาสดาสุตวาทรงสดับแล้ววจนังซึ่งคำตัสสาปตาจารายะของนางปตาจารานั้น วัตวาตรัสแล้วว่าปตาจาเรดูก่อนปตาจารา ตวังอันว่าเธอมาจิตยิอย่าคิดแล้ว ตวังอันว่าเธออาคตาเป็นผู้มาแล้วสติกังสู่สำนัก ปุคลัสสะของบุคคล สมัตถัสสะเอวะผู้สามารถนั่นเทียวตวะ ตานัง สรนังอวัสโยภวิตุงเพื่ออันจากตุงปัจจัยนะครับ เป็นผู้ต้านทานเป็นที่พึ่งเป็นที่อาศัย ของเธอ เป็น นะครับตรงนี้ภวิตุงนี้แปลตุงก่อนนะครับแล้วก็มาแปลตัววิกติกตาที่อยู่ข้างหน้านะครับแล้วก็ตัวเนื่องด้วยวิกติกตานะครับแล้วก็มาแปลคำว่าเป็นกับภวะตัวนี้ทีหลังนะครับ อสิย่อมเป็น หิเหมือนอย่างว่า ปุตโตอันว่าโบทเอโกคนหนึ่งตวะของเธอ เสเนนะอันเยียวขหิโตจับแล้วอิธานิในการนี้ ปุตโตอันว่าบุตร เอโกคนหนึ่งอุทเกนะอันน้ำวุนโหพัดไปแล้ว ปฏิอันว่าผัวมะโตตายแล้วปันเถในหนทาง มาตาปิตโรจะเอวะอันว่ามารดาและบิดาทั้งหลายด้วยนั่นเทียวพาตาจาอันว่าพี่ชายด้วยเคเหนะอันเรือนอวัฏตาท่วมทับแล้ว ยะถา ฉันใดปัคคริตะอสุอันว่าน้ำตาอันไหลออกแล้วตวะของเธอโรทันติยาผู้ร้องไห้อยู่ ปุตตาทีนังปิยชนานังมตากาเลเอวะ ในการแห่งปิยชนทั้งหลายมีบุตรเป็นต้น ตายแล้วนั่นเทียว สังสาเรในสงสารอิมัสมิงนี้ พหุตรังเป็นน้ำมากกว่า อุทกโตกว่าน้ำมหาสมุทธานัง แห่งมหาสมุทรทั้งหลาย จะตุนนางสี โหติย่อมเป็นเอวังเอวะฉันนั้นนั่นเทียว อิติดังนี้ อาหะตรัสแล้วคาถังซึ่งพระคาถาอิมังนี้ว่า ชลังอันว่าน้ำสมุทเทสุในทะเลทั้งหลายจตุสุสี ปริตกังเป็นน้ำนิดหน่อยโหติย่อมเป็น อสุชรังอันว่าน้ำคือน้ำตา นรัสสะของนระทุกเขนะพุทธัสสะ ผู้อันทุกถูกต้องแล้ว โสจโต ผู้เศร้าโศกอยู่ อนัปกังเป็นน้ำไม่น้อยพหุงเป็นน้ำมาก อุทกโตกว่าน้ำสมุทเทสุในทะเลทั้งหลายจตุสุสีตะโตนั้น โหติย่อมเป็น อมะแนะแม่ตะตุวังอันว่าเธอปมัชชสีประมาทอยู่กิงกรณาเพราะเหตุไร อิติดังนี้ สัทธริครั้นเมื่อพระศาสดากเถนเตตรัสอยู่อนมตคปริยายังซึ่งอนมตคปริยายเอวังอย่างนี้ โสโกอันว่าความโศกสรีเรในสรีระตัสสาปตาจารายะของนางปตาจารานั้นอคมาสีได้ถึงแล้วตนุตังซึ่งความเป็นสภาพเบาบาง